สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูอาหารเช้าเพื่อสุขภาพกันดีกว่าค่ะ ชาเขียวในน้ำผึ้ง กับข้าวโอ๊ตนะคะ ไปกันได้ดีเลยค่ะ เตรียมข้าวโอ๊ต1แก้วเล็กนะคะ แล้วก็ชงชาเขียวอุ่นๆไว้ประมาณครึ่งแก้วค่ะ จากนั้นก็เตรียมน้ำผึ้งแล้วก็แช่เม็ดแมงลักไว้2ช้อนชานะคะ ลูกมันเบอรี่ค่ะ แล้วก็ขนมปังโฮลวีต1ชิ้นค่ะ ให้เพื่อนๆเทน้ำผึ้งลงไปในชาเขียวที่ชงเอาไว้นะคะ จากนั้นก็เทข้าวโอ๊ตลงไปเลยค่ะ1แก้ว เมื่อข้าวโอ๊ตพองตัวให้เพื่อนๆเทเม็ดแมงลักเป็นท็อปปิ้งนะคะ จากนั้นก็เท มันเบอรี่ลงไปเลยค่ะ วันนี้ดิฉันใส่มันเบอรี่แบบจุกๆเลยนะคะ เพราะว่าต้นที่บ้านกำลังสุกหวานฉ่ำเลยทีเดียว แล้วก็มีขนมปังโฮลวีต1ชิ้นค่ะ เพื่อที่จะได้อิ่มท้องเพื่อนๆจะได้ไปทำงานได้อย่างสบายใจนะคะ เพื่อนๆทานข้าวโอ๊ตทุกวันนะคะ มีผิวพรรณที่ดีและสดใสเปล่งปลั่งนะคะ ทำให้ผิวขาวใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ลดอาการอักเสบผดผื่นคัน กลากเกลื้อนนะคะ แถมข้าวโอ๊ตยังมีวิตามินและแร่ธาตุมากมายค่ะ อย่างเช่น สังกะสี เหล็ก แมงกานีส แมกนีเซียม โปรตีน คาร์โบไฮเดรต และวิตามินอี พร้อมทั้งกลูตามีน ข้าวโอ๊ต1ถ้วยจะให้คาร์โบไฮเดรต และโปรตีน ตามที่กำหนดไว้ 15% นะคะ ซ้ำ ยังได้รับสารต้านอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ เบต้ากลูแคนจะช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วย ทำให้เพื่อนๆน้ำหนักลดเลยค่ะ ไม่เชื่อก็ลองทำดูนะคะ เรารักษาสุขภาพกันดีกว่าค่ะ ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายนะคะ รักทุกคนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ